โอเคฮะท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม มาท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของอ่าอะไรนะเส้าหลินนะท่านผู้ชมเป็นเกมเส้าหลินในค่ายของ PG นะท่านผู้ชม คือแบบเมื่อวานมันแจกหนักไงก็เลยวันนี้ขอกลับมาซ้ำอีกรอบนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามมันด้วยนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็แค่คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยเด้อ เดี๋ยวจัดให้ทุกระบบและทุกเกมเลย โอเค เน็ตเน็ตไม่ดีด้วย โอ้โหมันจะหมุนอะไรขนาดนี้เนี่ย เงียบโอ้ยเงียบ scatter ลงสองคู่ ชึบ อือหือขอไม่เข้างั้นก็ขอเพิ่ม bet แล้วกันนะผู้ชม ถ้ามันไม่เข้านะเราต้องลุ้น bet สูงๆอ่ะเผื่อมันเข้านะท่านผู้ชมถ้าเราอยู่ bet เดิมเนี่ยโอ้โหอ่ะหวังว่ามันจะเข้าแบบสวยๆอ่ะ อีสองตัวมันเกือบนะเกือบนะ โอ้โหเปลี่ยนอย่างน้อยเลย อย่างน้อยมันจะมันจะ big win ได้ยังไงอ่ะ scatter ลงมาดี อย่าอยู่เงียบๆขอร้องแหละ อือหืออือหือพันหนึ่งแอดกำลังจะหายไปแล้วมันยังไม่ลงมาเลย ไม่รู้ว่ามันลงหรือเปล่าวันนี้ท่านผู้ชม สองตัวอีกแล้วมา bet ห้าสิบเลย มาเองเองจะได้เจอค่าของแท้ เออ หมุนติ้วติ้วไปเลย bet ห้าสิบอย่าทำเป็นเล่น เดี๋ยวได้รู้จักแอดน้อยไป แต่ด้านนอกมันเงียบกริบเลยนะ นั่นไง เงียบจริงๆ อือหือร้อยหก โอ้โหสองตัวอีกแล้วอ้านี่ไงนะผู้ชม สามตัวที่หวั่นไหว แต่ถ้าเราอยากเกิด อยากเกิดก็ต้องนี่ไง อยากเกิดก็ต้องเริ่มเลยละกัน ดูดิว่าของแพงมันจะให้หรือเปล่า เจ้าหลินกับเด็กนี่ โอ้โหเรียบร้อยครับดอกแรกก็ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ชึบชึบโอ้โหดอกสุดท้ายว่ายังไง เรียบร้อยท่านผู้ชมไม่น่าเลย บอกแล้วว่าให้เลือกดีๆเป็นไงล่ะโอ้โหเบ็ดห้าสิบให้สามร้อย เจ๊งดิเพื่อนรออะไรอ่ะ เจ๊งครับอือหือ โหยเปลี่ยนยังเปลี่ยนไม่สวยเลย เปลี่ยนทำไมถ้ามันไม่กินอ่ะ เออ เออ ชึบ ฮึบ ฮึบ อือหือ ไม่มีเข้า อือหือ ฟรีเกมลงยากนะ เออ เปลี่ยนไปเต็มๆ แต่ก็ไม่ถึงบิ๊กวิน แต่ก็พักผ่อนหย่อนใจได้อยู่ มันไม่มีร้านด้านนอกโชว์เลยเว้ย อือหือ อือหือ ฟรีเกมขออีกฟรีเกมหนึ่งไม่ได้หรอ เออ อันแบบนี้เนี่ย อันแบบนี้เนี่ยที่ต้องการเนี่ย สามพันเป็นไงล่ะเพื่อน comeback ว่ะ comeback กับกำไรห้าร้อยอ่ะ ไม่ยอมหยุดหรอกครับผู้ชม เราหากำไรที่แบบเยอะๆ นี่ ดอกนี้รับรอง มีเฮ มีเฮแน่นอนนะผู้ชม bet เจ็ดสิบดอกนี้อีกสี่พัน อือหือ อือหือ สี่พันอ่ะท่านผู้ชม อือหือ ยังไม่จบก็หมุนไปก่อน เผื่อฟุกนะ ลองเล่นแบบปัดเศษดู อือหือ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ที่ไหนได้ รอดอย่างล่วงเลย ยังเงียบอยู่ เอาสัก สิบสามเค พอ อันนี้หมุนปัดเศษไปท่านผู้ชม เผื่อมันเข้านะ ชึบชึบ โอ้โห อืม สิบสามเค ท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ หวานเจี๊ยบดิครับผม โอ้โห ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้าไม่มีตัวต่อ โอเคท่านผู้ชม เรียบร้อย